สวัสดีครับ ผมเซลแมนนะครับที่ปรึกษาการขาย isuzu นครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนนะครับสำหรับคันที่พามารับชมคันนี้นะครับคือ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z เกียร์ธรรมดานะครับสีเทาแลมโบ ราคาที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สำหรับโปรโมชั่นนะครับออกรถแบบนี้แต่งให้แบบนี้เลยนะครับ ออกรถเริ่มต้นเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจสามารถทักเข้ามา สอบถามได้นะครับพูดคุยหรือว่าติดต่อในการซื้อรถนะครับในเพจ Facebook นะครับชื่อเพจ isuzu บางบอนหรือว่า YouTube ช่องนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะพารับชมกันนะครับว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างและสเปคคร่าวๆของรถคันนี้นะครับมีอะไรบ้าง โอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ นี่นะครับ ครับ โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับสำหรับด้านหน้าก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี นะครับแบบนี้ นี่ครับ โปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี นะครับ พร้อมกระจังหน้า Double Dimension นะครับจะมีสองชิ้นแบบนี้แต่ว่าปกติจะเป็นโครเมียมนะครับ คันนี้ทำการใส่ชุดแต่ง S Sporty เข้าไป นี่นะครับ ใส่เข้าไปก็เป็นชุดแต่งนะครับเป็นสีดำตัดแดงแบบนี้พร้อมโลโก้ isuzu เป็นโครเมียมนะครับ ในส่วนด้านล่างก็เกรด Z ก็นี่ครับ ไฟตัดหมอกจะเป็น แอล อี ดี ในส่วนด้านล่างเป็นสเกิร์ตนะครับจาก S Sporty สีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมดำตัดแดงแบบนี้ นี่นะครับสีดำตัดแดง นี่ครับด้านหน้าเต็มๆ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างล้อแม็กนะครับเป็นขอบ สิบแปด นะครับ เป็นของ เอส วัน อาร์ เอส นะครับเป็นหกก้านแบบนี้สีดำตัดเงิน มาพร้อมยางซูแม็กนะครับขนาดยางหน้านะครับ สองสี่ห้า สี่ห้า ขอบ สิบแปด นะครับ นี่ครับ น็อตล้อดุมล้อคาลิเปอร์เบรกเป็นสีน้ำเงินทั้งชุดเลย ในส่วนด้านหลังนะครับ ขอบ สิบแปด เช่นเดียวกันครับมาพร้อมยางอันนี้เป็นกว้าง สิบจุดห้า นะครับ พร้อมยางขนาด สองเจ็ดห้า สี่สิบ ขอบ สิบแปด นะครับโหลดหน้าสองหลังสาม นี่นะครับ โหลดหน้าสองหลังสาม ได้สเปคประมาณนี้นะครับผม ลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผม โอเค ในส่วนด้านข้างก็จะมีสติกเกอร์ S Sporty ครับติดตั้งมาให้ พร้อมชุดแต่งครอบกระจกมองข้าง เป็นสีดำตัดแดงแบบนี้ ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับ นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ มีสเกิร์ตด้านล่าง ลากยาวมาถึงท้ายเลย นี่ครับ ในส่วนด้านบนก็จะมีนี่ครับ เป็นสปอยเลอร์นะครับ พร้อมกับครอบเสาอากาศ อันนี้เป็นชุดแต่ง S Sporty นะครับนี่ครับครอบเสาอากาศ มือเปิดก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ด้านหลังก็ ไฟท้าย แอล อี ดี Dual Sonic ลมดำแบบนี้ พร้อมชุดสเกิร์ตด้านหลังนะครับ นี่ครับ S Sporty ถอดกันชนออกนะครับคันนี้ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยหน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ มาให้ครบเลยนะครับ เกรด Z ก็จะมีโลโก้ตัว Z แบบนี้นะครับ กล้องมองหลังอยู่ในมือเปิดนี่นะครับอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ครับ ภายนอกนะครับก็มีชุดแต่งนะครับแล้วก็มีล้อแม็ก นี่ครับอันนี้ สิบจุดห้า ก็จะกว้างมาแบบนี้เลยครับ ติดตั้งท่อนะครับ นี่ครับ จะ พอดีกับชุดแต่งเลยนะครับจะไม่โดนชุดแต่ง นี่นะครับ พาชมรอบๆอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ รอบคันก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับ ตัวนี้เป็นตัวยอดฮิตเลยสีนี้ เดี๋ยวผมพาไปรับชมภายในกันนะครับ สำหรับภายในนะครับเกรด Z ก็ แผงประตูด้านข้างจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย เป็น อันนี้เป็นหนังเป็นแบบนุ่มนะครับ เป็น soft นะครับมาให้ ด้านข้างเช่นเดียวกันครับ เดินตะเข็บมาให้สีขาวแบบนี้ ปรับกระจกมองข้างนะครับมีพับมาให้นะครับ พับไฟฟ้า เปิดกระจกได้ ประมาณนี้ครับ เน้นเป็นสีโทนดำทั้งหมดเลย ในส่วนของเบาะครับ เบาะเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับ เป็นสีดำเดินตะเข็บสีขาว เป็น เทคโนโลยี Coolmax นะครับ สำหรับเบาะคู่หน้าก็คือกระจายความร้อนได้ดีนะครับแม้จอดกลางแดดนะครับ มีปรับสูงต่ำนะครับในฝั่งคนขับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับสำหรับเกรด Z ก็จะมีพวงพวงกุญแจมาให้ สองอันนะครับ แบบนี้ ล็อกปลดล็อกได้นะครับ ก็ มีระบบป้องกัน กุญแจผีนะครับ ตัวนี้ Immobilizer ด้านล่างติดตั้งล็อกเทคเรียบร้อยครับ ก็มีปรับระดับไฟหน้า ป้องกันเสียกระทรงตัวนะครับ ในส่วนพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังจากโรงงาน เป็นหนังทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีตะเข็บสีขาวนี่ครับ พร้อมแอร์แบ็กคู่หน้านะครับสำหรับเกรด Z ตัวนี้ ในส่วนฝั่งซ้ายนี่จะเป็นส่วนควบคุมหน้าจอนะครับ ขนาด เจ็ด นิ้วตรงนี้ ในส่วนฝั่งขวาก็จะเป็น cruise control ครับ แล้วก็ มีการปรับตรงหน้าปัดเรือนไมล์ เอ็ม ไอ ดี ตรงนี้ นี่นะครับ หน้าตาของหน้าปัดเรือนไมล์ครับ คันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมก็เป็นวัด boost ครับ พร้อมกับ Defi หกตัวนี่ครับ เกจวัดนะครับ เป็นเกจวัด เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เมื่อทำงานแล้วก็จะเป็นสีแบบนี้ นี่ครับ นี่วัดบูนนะครับ แล้วก็นี่เรือนไมล์ เกจไส้ก็จะได้เรือนไมล์สวยนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูท่ออีกทีครับ นี่ครับท่อ เสียงก็ไม่ดังมากนะครับ ลองเบิ้ลๆให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่าก็เสียงประมาณนี้ครับผม อ่าเดี๋ยวต่อเลยนะครับก็ อันนี้เป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วที่แจ้งไปนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ ในส่วนด้านบนก็สามารถเปิดได้ตรงนี้ ใส่ของได้เล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับแอร์นะครับ ปรับพัดลมนะครับ น้ำยาแอร์ต่างๆ เกียร์ด้านหน้าหก speed นะครับนี่หัวเกียร์จะสวยกว่าตัวทั่วไปนะครับ เกียร์ถอยหลังอยู่ข้างเกียร์หนึ่งนะครับ ต้องยกขึ้นแบบนี้ เครื่องยนต์ก็สำหรับเกียร์ Z คันนี้นะครับ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับผม อย่างที่แจ้งไปนะครับ ทั้งแรงทั้งประหยัดครับ ค่าเข้าสู่บริการเนี่ยก็ค่อนข้างถูกด้วยครับสำหรับ isuzu นี่ครับ ภายในประมาณนี้เลยครับ ส่งด้านบน เกียร์ Z ก็ประมาณนี้ครับ มีลำโพงอยู่ด้านบนด้วยนะครับ มีไฟมีสองจุดนะครับหนึ่งจุดแล้วก็นี่สองจุดนะครับ ในส่วนด้านหลัง ด้านหลังก็แผงประตูก็เหมือนด้านหน้าครับ เป็นหนังบุนุ่มมาให้นะครับ เป็นหนัง soft มีแอร์หลังนะครับ อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วก็ช่องชาร์จ ยู เอส บี นะครับ นี่ครับ แล้วก็หลังเบาะก็มีที่ใส่อ่าที่แขวนของนะครับ รองรับน้ำหนักได้ ห้ากิโล เบาะหลังเป็นประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเป็นครอบครัวใหญ่ก็แนะนำสี่ประตูเลยนะครับ ไปไหนมาไหนก็ขับสบายครับ อ่าอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ คันนี้โปรโมชั่นเนี่ย ดาวเริ่มต้นเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แต่งให้แบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจนะครับ มีทั้งหมด สาม สีนะครับ มีสีเทาแบบนี้นะครับ แล้วก็สีขาว เป็นขาวธรรมดานะครับ แล้วก็สีดำนะครับ อันนี้ก็เป็นสต็อกรถนะครับ ก็พอมีส่งมอบครับ นี่นะครับ มีสามสีให้เลือกนะครับ หรือดูรุ่นอื่นนะของ isuzu เนี่ยมีหมดเลยนะครับ หรือลูกค้าไม่ต้องการเป็นเกรด Z เนี่ยก็มี แอล ดี เอ นะครับ ที่สเปคใกล้เคียงกัน นี่นะครับ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z ครับ มองหาหรือสนใจทักมาเลยนะครับ Facebook ชื่อเพจ isuzu บางบอนนะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยทั้งหมดหรือว่า YouTube ช่องนี้นะครับ ผมมีช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทำการส่งมอบรถนะครับ ผมจะมาถ่ายคลิปแบบนี้ให้รับชมกันใหม่นะครับ ขณะที่มีการตกแต่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปแบบนี้ให้ลูกค้ารับชมนะครับ ลูกค้าท่านใดออกรถกับผมก็จะมีคลิปแบบนี้ให้รับชมเช่นเดียวกันครับ คลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ